เจ้าแบงค์เตรียมบินไปอังกฤษซบจิ้งจอกสยาม ศุภณัฏฐ์ได้ฤกษ์บินสู่อังกฤษเตรียมเซ็นสัญญากับเลสเตอร์ แบงค์ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา นักเตะดาวรุ่งทีมชาติไทยของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดลุ้นจารึกประวัติศาสตร์เป็นนักเตะไทยคนแรก ที่ได้ลงเล่นในลีกอาชีพอังกฤษ หลังเตรียมเซ็นสัญญากับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมในลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ สอดคล้องกับบทสัมภาษณ์ของบิ๊กเนเนวิน ชิดชอบที่ประกาศหลังจบฟุตบอลถ้วยช้าง เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ว่าเจ้าแบงค์จะได้บินไปเล่นในยุโรปแน่นอน ซึ่งปลายทางคือเลสเตอร์ซิตี้นั่นเอง ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้รับโอกาสให้ฝึกฟุตบอลกับเลสเตอร์ซิตี้ถึงสองครั้ง พร้อมกับทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจอีกด้วย โดยกำหนดบินไปประเทศอังกฤษของเจ้าแบงค์นั้น คือวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ที่ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ และจากกฎใหม่ของ เอฟ เอ ที่อนุญาตให้สโมสรใส่ชื่อนักเตะที่ไม่มี Work Permit ได้สูงสุด สี่ คน ทำให้โอกาสของศุภณัฏฐ์ เหมือนตา มีลุ้นลงสนามช่วยทีมในทันทีเมื่อเปิดฤดูกาล บีจี ปทุมปิดดีลคว้าเจชนาธิป คัมแบ็กไทยลีก บีจี ปทุมยูไนเต็ดยืนยันคว้าตัวเจชนาธิป สรงกระสินธ์กัปตันทีมชาติไทยวัย ยี่สิบเก้า ปี จากสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่เข้ามาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อย ความเคลื่อนไหวของทัพเดอะแรบบิทล่าสุดประกาศคว้าตัวเจชนาธิป สรงกระสินธ์กองกลางตัวรุกจากสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมดังในศึกเจลีกเข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว เพื่อเติมความแข็งแกร่งของทีมก่อนเริ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ การเปิดตัวในครั้งนี้ถือเป็นการกลับมาค้าแข้งในไทยลีกอีกครั้งของเจ้าเจในรอบ หก ปี นับตั้งแต่ย้ายไปเล่นในศึกเจลีกกับสโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโรในช่วงเลกที่สองของฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด และสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่ในปี สองพันยี่สิบสอง โดยชนาธิปเคยผ่านการค้าแข้งในเมืองไทยกับโปลิศเทโร เอฟ ซี ระหว่างปี สองพันสิบสองถึงสองพันสิบห้า และ Muangthong ยูไนเต็ดระหว่างปี สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด ก่อนจะย้ายกลับมาไทยลีกอีกครั้งกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดในฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่